ยากอ่ะ
Center center
เขาให้ center เราอยู่ตรงนี้ นะครับ ชาลีอะไรยกใหม่ครับยกตัวไหนเนาะนี่
แล้วก็ได้ดูย้อนหลังก็ได้เรื่องกรอบเพราะพูดบ่อยอยู่
ก็แปดหลักแสนเราอยากแคปใช่ไหม ถ้าอยู่ในกรอบเก้ามาก็ถือว่าเลขดังเข้ามานะถ้าออกข้างกรอบก็นี่จับเอาเนี่ยไม่เกินข้างกรอบนี้หรอก หวยจะอยู่แค่โซนนี้ ถ้าออกข้างกรอบมาทางนี้เราก็จะเริ่มมองเห็น ที่ผมให้เจ็ดเจ็ดหนึ่งก็อยู่ข้างกรอบนั้นนี่ ถามห้าสี่ได้ไหมก็น่าจะอยู่ข้างกรอบมันเป็นไปได้นะนี่ อันนี้เก็บเลยนะเก็บเก็บไปคิดนะ ถ้าจะไป ไปเก้าหนึ่งหนึ่งจะมาไหมก็เป็นไปได้หมดเนี่ยเห็นไหมเก้าหนึ่งหนึ่งตรงนี้มันมีหมดเนี่ยคือหวยตรงนี้เขาจะคุม ยี่สิบปีย้อนหลังแต่ว่าที่ชัดๆคือเก้าปีอะ ชัดเจนมาก ก็แปดหลักแสนนะแล้วก็แปดหลักแสนอยู่แต่ว่างวดเมื่อกี้ออก หกหลักแสนคือเป็นอาจารย์หลักแล้วก็ตัวนี้หวยก็อยู่จะอยู่โซนนี้ ถ้าไม่ออกตรงกรอบก็เพราะว่าหวยอยู่ในกรอบมาเยอะแล้วถ้าจะหลุดข้างกรอบก็ไปได้ข้างๆนี้ล่ะ
กรันครับปตทบ้านกรันครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้นะ ดูเอากันนี้เป็นโจทย์เลยครับ
มันน่าคิด
น่าคิดแล้วก็หนึ่งมันเห็นด้วยภาพอ่ะ เก้าปีเนี่ยหวยไม่หลุดโซนนี้เลยเก้าปีอ่ะเพียงเราไล่ลงไปไล่ย้อนหลังยี่สิบปีดูดีๆนะ หวย
อันนี้มันครบรอบใช่ไหมลุง
ฮะ
มันครบรอบใช่ไหม
ครบรอบ มันเป็นเลข ต้นปีอ่ะต้นปี ต้นปีกลางเดือนอ่ะ แล้วก็ สังเกตดูหวยก็จะอยู่โซนนี้ตลอดเลยไม่ไปไหนเลย ไล่ดูเราจะเรียงตามย้อนหลังเก้าปีแปดปีเจ็ดปีหกปีห้าปีสี่ปีสามปีสองปีหนึ่งปีอ่ะเขาจะจบอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม
แล้วครั้งสุดท้ายของปีที่แล้วก็ออกห้าหนึ่งเก้า แล้วก่อนนั้นนั้นหนึ่งห้าเก้าเอา ก่อนนั้นนั้นสามเก้าห้า สามเก้าห้าเห็นไหมแล้วก่อนนั้นนั้นเจ็ดเจ็ดสี่ ก่อนนั้นก็ศูนย์เจ็ดเก้าเห็นไหมมันอยู่ในนี้หมดอ่ะ
แล้วล่าสุด
ล่าสุดคือห้าหนึ่งเก้า
อ่า
ปีที่แล้ว
ครับ
นี่เลยมันมีปัญหาว่าหวยจะหลุดจากกรอบหรือจะอยู่ในกรอบแค่นั้นเองปัญหาคือ นะครับปัญหานี่ เป็นแนวทางเนอะให้ดูไว้ก่อนอันนี้มีประโยชน์มากนะตัวนี้ในการซื้อลอตเตอรี่อ่ะ แล้วก็กำกับว่าหกหลักแสนเขาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืม
บางครั้งก็แปดหลักแสนก็อยู่ใกล้ๆกันถ้าไปออกแปดหลักแสนนี่ก็ คงไม่เกินอยู่แถบนี้นะ นะถ้าเดาว่าแปดหลักแสนจะมาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แต่ผมยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ว่าตัวหัวคืออะไรแบบนี้ นะครับอยู่ประมาณเฉพาะในกรอบตรงนี้อ่ะ กี่ปีนะ ห้าปีหรือเปล่า
ใช่ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ เก้าห้า ห้าเก้าครั้งสุดท้ายหนึ่งเก้า เขาจะไปไหน ถ้ามาออกหกเจ็ดหรือหกหนึ่งก็โอเคไปอีกแบบหนึ่งถ้ายังอยู่ในกรอบก็หวยก็น่าอยู่ประมาณนี้แหละ
เป็นเลขโบราณหรือเปล่า
มันไม่ไม่มันเป็นสไตล์ไม่รู้ว่าไงหวยปลายปีมันมันชอบอยู่ตรงนี้ ห้าปีซ้อนคือยังอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม
หวยงวดนี้นะ แล้วถ้าถ้าเขาจะหลุดกรอบอ่ะเราเคยทำตรงนี้วันนั้นเราให้ สี่ศูนย์สามหรือเปล่าหวยมันออกสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่
เคยทำจำได้
อืม
แล้วว่าสี่ศูนย์สามมั้งหวยมาออกสี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งอ่ะที่จำได้นะ ของปีไหนที่ออกอ่ะปีที่แล้วหรือเปล่าหรือต้นปี
ที่แล้วนี่แหละปีที่แล้ว
ต้นปีเนาะ เราเคยทำตรงนี้อยู่ แล้วว่าน่าจะเป็นสี่ศูนย์สามหวยมาออก
หรือปีนี้มันจะลงมาล่างไหมเจ็ดเจ็ดหนึ่งลงไหมตึกตึกตึก
สี่หนึ่ง ของเรามันเจ็ดเจ็ดหนึ่งมันอยู่นี้
อ่ามันมาไหมเออ
ไม่รู้นี่แล้วโจทย์เราเรานั่งคิดตีให้แตกตรงนี้
เออ ครับ
ไม่รู้จะดวงมาหรือเปล่าบางเขาบอกว่าเขาให้รออีกอะผมก็เลยไม่กล้าพูดเท่าไหร่กลัวพูดไปอาจจะผิดหูเขาไปเนี้ย
อืม
ก็พยายามเผาๆคำพูดหน่อย อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าเราดูประวัติย้อนหลังห้าปีซ้อนหวยยังอยู่ตรงนี้สำหรับงวดนี้นะ
ความน่าจะ ความน่าจะเป็นนะ
ไม่รู้ใครจะจับยังไงเมื่อกี้ถ้าเราไล่เป็น เป็นหลักสิบเบื้องต้นก็เจ็ดเก้าหนึ่งห้า เดี๋ยวเจ็ดเก้าห้าหนึ่งครั้งสุดท้ายนี่ไล่หลักสิบนะเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง จากหนึ่งเขาจะไปไหนวะเนี่ย
ครับ
เจ็ดเจ็ดตัวนี้เจ็ดสี่เก้าตัวนี้เก้าห้า ห้าตัวนี้ห้าเก้าหนึ่งตัวนี้หนึ่งเก้า ถ้าออกจากหนึ่งแล้วเขาจะไปไหนแค่นี้โจทย์เขาคืออยู่มุมนี้ ถ้าเข้าศูนย์คือจบจบประเทศไปเลยนี่เราเริ่มเกินศูนย์นิดๆนะ
<laughs>
ถ้าเกิดเขาหลุดเข้าศูนย์นะ ถ้ามาเข้าเบิ้ลหน้าก็น่าจะรอบๆนี้หนึ่งหนึ่งอะไรก็ว่าไปหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกอะไรว่าไปได้ถ้าถ้ามาเบิ้ลหน้าตามที่เรามองโครงการไว้ ถ้าหลุดจากหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งเขาจะเชื่อมโยงไปเยอะ หนึ่งไปเจ็ดได้ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย เป็นเจ็ดนี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งได้แบบนี้นะเบื้องต้นผมมองไปแบบนี้ก่อน แต่พยายามให้จับตรงนี้แถบนี้ ค่อนข้างจะแม่นนะแถบนี้ ถ้าหลุดไปตัวนี้เบิ้ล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 หน้าแปดแปดสามก็ไม่ต้องพูดกัน <laughs> มันจะเข้าล็อกพอดี หนึ่งเก้าสามแปดก็น่าจะสามสามแปดแปดแปดสามก็พอจะได้อยู่แบบนี้คือเราเรามาลุ้นว่าหวยจะอยู่ในกรอบหรือจะหลุดกรอบ
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่าให้นั่ง
อืม
หลักสี่เบื้องต้นเอาช็อตสั้นคือเจ็ดเจ็ด เก้าห้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้าห้าหนึ่งตัวสุดท้ายคือหนึ่งออกห้าหนึ่งเก้า แล้วเขาจะไปไหนจากเลขหนึ่งตัวนี้นะ เก้าดังมากครับรู้แล้วว่าหกห้าเนี่ย ช่วงต้นปีตัวเก่ามาตัว แล้วครั้งสุดท้ายหกหลักแสนที่ออกอะ มาห้าตัวของรางวัลที่หนึ่ง
อืม
นี่เราจะมีเลขสไตล์ให้ดูด้วยแบบนี้มัน มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ ถ้าพูดเรื่องเรื่องหกหลักแสนนะ เดี๋ยวผมขอดู ใบที่ดูให้ดูชัดๆเลยเพราะเราทำไว้แล้วล่ะ ถ้าจะมาดูถ้าจะมาดูเกี่ยวกับเลขสไตล์อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวอยู่หน้าไหนนั่น เตรียมไว้แล้วนะ กระดาษแผ่นนั้นอยู่ไหน ผมเขียนไปทั่วเหมือนกันบางครั้งก็คิดไป หกหลักแสน ครั้งสุดท้ายเนาะ เขาออก คือให้สังเกตบางครั้งถ้าเราดูเลขสไตล์ก็มีผลอยู่ อ่ะเอาให้ดูแบบนี้ นี่ หกหลักแสนนะ ของปีที่แล้วเขาจะออกสามครั้ง ครั้งแรกเขาตัวเก่ามาตัว หกสี่สองมาออกหนึ่งสอง แล้วครั้งที่สองคือสี่ศูนย์ห้ามาออก มาสองตัวอยู่แต่ว่าเอาเก้าแทรกเห็นไหม
อืม
นี่มันลักษณะคล้ายๆงวดนี้แล้ว
แล้วครั้งที่สาม
แล้วครั้งที่สาม
ก็มาเหมือนเดิม
หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก
อืม
เปลี่ยนออกเลขเก้าตัวเดียวละรางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนออกเลขเก้าตัวเดียว
แล้วครั้งนี้ล่ะ
งวดนี้ผมยังห่วงเลขสไตล์อยู่
อืม
นะครับเห็นไหม เขาจะมากี่ตัว
มันมีเลขแค่สามตัวเอง
คือปกติมาหนึ่งสองเมื่อกี้มาสามงวดนี้กลับไปมาหนึ่งหรือเปล่าที่เราเดาว่าสามเหลี่ยมจะมาเรายังห่วงตัวนี้
ใช่ครับ
นี่นี่มันมันมันสังเกตดูแบบนี้ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูง ถ้าห้ามานี้เราเดาว่าห้าอะไรนี้ถ้าสี่มาเราเดาว่าสี่อะไรแบบนี้
อืม
มีเปอร์เซ็นต์แล้วมันมีประวัติศาสตร์คือหกหลักแสนครั้งสุดท้าย เปลี่ยนออกแค่ตัวเดียวคือหกกับเก้าแค่นั้นนอกนั้นมาเต็มพิกัด
ครับ มันจะเหมือนกันไหมมันจะเปลี่ยนจากหกจากเก้าเหมือนกันไหม
โอ้ครับ ครั้งแรกนี่คือมาตัวเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ของปีที่แล้วครั้งที่สองมาสองตัว
อืม
เอาเก้าแทรกแค่ตัวเดียวเองสี่ศูนย์ห้า เอาเก้าแทรกเป็นห้าเก้าสี่เห็นไหม แต่ว่าครั้งนี้จะใจมากเปลี่ยนออกแค่ตัวเดียวจากหกเป็นเก้า เห็นไหมหกหลักแสน มาหมดหนึ่งศูนย์หกมาสองปีซ้อนแล้ววันนี้เขาจะเหลือไว้ไหมหรือเปล่าแบบนี้หกหลักแสน
ไม่แน่ อืม
เขาจะเปลี่ยนออกกี่ตัวหรือเขาจะไปยกคู่นะชุดหน้ามาออกเลยหรือเปล่าแบบนี้ นะหรือจะยกร่างมาออกตรงๆหรือเปล่าอะไรนี่เนี่ยปัญหาเราต้อง
อ่ะสองสามใบ
อืมนะครับ